ยละกะว่าจะขายรหัสนะผม ใครอยากซื้อติดต่อได้ ถามว่าขายจริงไหมก็อาจจะขายจริงเนาะ ด้วยความที่ผมไม่ค่อยได้เล่นแล้ว ชัวร์ รถแม่งก็แบบไม่ได้น้อยนะ กระโดด เนี่ยผม เป็นแค่เป็นบาง skin นะ skin ที่โดนใจอะไร นี่ นี่ครับผม เลเวลสี่แล้วก็มีอันนี้ด้วยนะ ใครอยากได้ก็กดไลค์ให้ถึงหนึ่งแสนไลค์นะ กดติดตามด้วยอ่ะ แล้วเดี๋ยวผมให้เลยนะ ดาบแบ็คป๊อป ดาบวาลีก็มี นี่ผม ไม่น้อยนะ แค่นี้ไม่มี ระเบิดเยอะปะล่ะ ผมถามว่าเยอะไหม ไม่ไม่มีกินเนาะ โอเค แค่นี้ครับผม แรงก็ ไม่น้อยนะ แล้วผม เออเนี่ย
Don't believe Shiro. When it comes to the Garcias, I'm the good boy.
ก็แรงก็เนี่ยผม ไม่ค่อยได้ดันนะ แล้ว เดิน นี่ เห็นปะ เนี่ย กดใจให้ถึงหนึ่งแสน กดติดตามให้ครบหนึ่งแสน ผู้ติดตามนะผมแล้วเดี๋ยวผม จะยอมเติมชุดนี้ แล้วก็แจกรหัสนะครับผม อ่ะ น่าจะคนเก้าเก้าเก้าด้วย คนเก้าหรือเปล่า ต้องถามอย่างนี้ด้วย แล้วเดี๋ยวเจอกันนะครับเดี๋ยวอาจจะลงคลิป บ๊ายบาย ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะผมแค่นี้แหละ